Breathing underwater, deeper than the waves, floating like a feather to another day, another day, another day. Beneath the waves, I find.
พงศาวดารภูตเทพตอนที่ สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด เช่นนั้นตำแหน่งผู้นำนิกายฮะเหตุใดปรมาจารย์เทียนอู่จึงยังไม่ยอมประกาศรางวัลให้แก่ข้าเป็นที่แน่ชัดว่าข้านั้นจะต้องเป็นผู้ได้รับตำแหน่งแต่ดูเหมือนว่าปรมาจารย์เทียนอู่จะถ่วงเวลาที่จะมอบตำแหน่งให้แก่ข้าช้าก่อนข้ายังไม่ได้มีส่วนร่วมเลยแม้แต่น้อยมันจะจบลงเช่นนี้ได้ยังไงกันอะไรกันน่ะ นั่นมันเนี่ยหลี่โอ้เขากลับมาแล้วหัวหน้าเนี่ยหลี่มาแล้วพวกเราไปกันเถอะ กองกำลังอสูรของข้ายังไม่ได้เข้าร่วมการต่อสู้ในครั้งนี้ดังนั้นการชิงชัยจึงยังไม่จบเนี่ยหลี่เขามาจากที่ใดกันกองกำลังอสูรไม่ได้ประกาศล่วงหน้าว่าจะมีการเข้าร่วมชิงชัยด้วยดังนั้นเจ้าไม่มีคุณสมบัติที่จะเข้าร่วมชิงชัยในคราวนี้ใช่หรือเปล่าอ่าใช่ใช่ใช่ยิ่งไปกว่านั้นเจ้าเองก็เพิ่งจะก้าวเข้ามาอยู่ในนิกายขนนกศักดิ์สิทธิ์ได้ไม่นานและไม่มีพื้นเพที่ชัดเจนบางทีก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเจ้าจะเป็นสายที่นิกายเทพอสูรนั้นส่งมาซึ่งโดยปกติแล้วจะเป็นสิทธิ์ทั่วๆไปเช่นเจ้าถ้าหากไม่อาจที่จะพิสูจน์ได้เจ้าก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าร่วมชิงชัยในการเป็นผู้สืบทอดตำแหน่งผู้นำนิกายขนนกศักดิ์สิทธิ์นั่นสิเขาจะเหมาะสมจริงๆอย่างนั้นหรอชายคนนี้น่าสงสัยยิ่งนักเจ้าได้ยินแล้วใช่ไหมเจ้านั้นไม่มีคุณสมบัติและไม่ได้ผ่านการรับรองมีคุณสมบัติหรือไม่นั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับคำพูดของเจ้าเจ้าจงขอให้ปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ที่เป็นเสาหลักของนิกายขนนกศักดิ์สิทธิ์เป็นผู้ตัดสินว่าท้ายที่สุดแล้วข้านั้นมีคุณสมบัติหรือเปล่า ท่านผู้นำนิกายและท่านปรมาจารย์ทั้งหลายเนี่ยหลี่ผู้นี้เป็นคนที่ไม่ทราบที่มาอันชัดเจนเราควรที่จะระมัดระวังตัวให้ดียิ่งไปกว่านั้นกองกำลังอสูรไม่ได้ทำการเข้าร่วมชิงชัยมาตั้งแต่ต้นดังนั้นเขาจึงไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าร่วมชิงชัยในครั้งนี้ขอให้ท่านผู้นำนิกายและเหล่าปรมาจารย์ตัดสินใจด้วย อืม สำหรับเนี่ยหลี่ผู้นี้ข้าจะเป็นผู้ให้การรับรองหาได้มีปัญหาเลยไม่ข้าอนุญาตให้กองกำลังอสูรเข้าร่วมการชิงชัยในรอบสุดท้ายนี้ได้และปรมาจารย์ท่านอื่นๆเองก็คงเห็นชอบด้วย เขาเป็นถึงผู้นำนิกายขนนกศักดิ์สิทธิ์และเป็นบิดาของสือถูเป๋ยเอียนอาจจะเป็นเพราะว่าความพ่ายแพ้ของสือถูเป๋ยเอียนทำให้ปรมาจารย์เทียนอู่รู้สึกไม่พอใจเขาจึงยินดีที่จะออกหน้าแทนเนี่ยหลี่และหลังจากนั้นเขาก็จะบงการเนี่ยหลี่อยู่เบื้องหลังเป็นแน่และปรมาจารย์ท่านอื่นๆก็ยินดีที่จะรับฟังคำพูดของท่านผู้นำนิกาย ปรมาจารย์เหล่านี้ต่างได้รับของขวัญจากข้าและของขวัญพวกนั้นสามารถที่จะเลื่อนระดับการบ่มเพาะพลังในระดับเทพสงครามได้และสามารถเพิ่มการบ่มเพาะพลังไปอย่างก้าวกระโดดเป็นยาทิพย์ที่วิเศษยิ่งนักไม่ใช่เพียงแค่การซื้อเสียงสนับสนุนในการเป็นตัวแทนเพื่อชิงชัยในตำแหน่งต่อให้นี่เป็นการซื้อเสียงเพื่อซื้อตำแหน่งผู้นำนิกายขนนกศักดิ์สิทธิ์ปรมาจารย์เทียนอู่จะยอมต่อต้านได้เช่นใด
ข้าเองก็เห็นด้วยที่จะอนุญาตให้กองกำลังอสูรเข้าร่วมชิงชัยในรอบสุดท้าย
แม้แต่ปรมาจารย์หลิงหลงจากตระกูลผนึกมังกรยังให้การรับรองเนี่ยหลี่ ข้าเองก็เห็นด้วยข้าด้วยข้าก็เช่นกัน ในตอนนี้เขาได้รับการรับรองจากผู้ยิ่งใหญ่ทั้งห้าคงไม่มีผู้ใดคัดค้านในการให้เขาเข้าชิงตำแหน่งผู้นำในครั้งนี้หรอกนะเมื่อท่านปรมาจารย์ทั้งห้าให้การรับรองข้าก็สามารถที่จะนำกองกำลังอสูรเข้าร่วมชิงชัยได้แล้วใช่หรือไม่ข้าไม่รู้เลยว่าเนี่ยหลี่ใช้วิธีใดกันจึงสามารถโน้มน้าวใจของปรมาจารย์ทั้งห้าได้ด้วยสถานะทั่วไปของเนี่ยหลี่ไม่อาจที่จะได้พบเจอกับปรมาจารย์ทั้งห้าข้าไม่คิดเลยว่าจะเกิดเรื่องเช่นนี้ขึ้นแต่ข้าไม่อาจที่จะโต้แย้งได้ก็ได้เมื่อท่านปรมาจารย์ทั้งห้าให้การยอมรับข้าก็ไม่มีสิ่งใดจะพูดแม้ว่าเจ้าและกองกำลังอสูรสามารถที่จะเข้าร่วมชิงชัยในรอบสุดท้ายแต่ทว่าข้าจะทำให้เจ้าได้พ่ายแพ้อย่างน่าสมเพชทำให้เจ้านั้นพ่ายแพ้อย่างน่าสมเพชข้าควรจะเป็นฝ่ายพูดเสียมากกว่า เหตุใดเจ้าจึงไม่จัดเตรียมกองกำลังที่จะมาต่อสู้กับเหล่ายอดฝีมือของข้ากันล่ะ คนของข้าหกคนมีความแข็งแกร่งอยู่ในระดับวิถีแห่งมังกรและที่เหลือเป็นยอดฝีมือระดับแก่นแท้แห่งสวรรค์แน่นอนว่าข้าสามารถขยี้กองกำลังอสูรได้อย่างไม่ยากนักมันก็เป็นแค่คำทักทายเล็กๆน้อยๆข้าเองก็ไม่ต้องการที่จะรังแกเจ้าเลยจริงๆ
ณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ลายช่องนะครับ มี สอง เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ละ
เอาละครับก็ต้องขออภัยที่มาช้านิดนึงกว่าจะมาก็คือวันอาทิตย์วันจันทร์เลยนะครับเรียกได้ว่าผมเพิ่งกลับจากต่างประเทศอีกแล้วนะครับแต่ไม่ได้บอกใครไปนะครับพอดีผมเพิ่งกลับมาจากสิงคโปร์กลับมาถึงก็เกือบเที่ยงคืนแล้วนะครับก็เลยมาทำให้แล้วก็เอามาลงให้เลยละกันไว้ยังไงมาเจอกันอีกทีในตอนหน้านะครับส่วนสำหรับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ